กลับมาพบกันตอนค่ำๆมืดๆนะคะทุกคน มีเรื่องให้ระทึกเด็กสองคน เล่นด้วยกัน ฟันเฉาะหน้าผากกัน ต้องพามาที่เอ่อโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าโทรหาหมอแล้วส่งรูปให้เขาดูหมอบอกว่าให้มาที่โรงพยาบาล มันเฉาะที่หน้าผากเลย อาจจะต้องได้เย็บหรือว่าต้องได้ทำอะไรที่แบบมันใช้กาวที่ว่าแปะติด
Nej, det er bare hul i hovedet, eller hvad man skal sige.
กำลังเดินไปที่แผนกต่อทุกคน เดินไปที่แผนกฉุกเฉิน สเกลเตียเวนเตอร์แวสถึงแล้วค่ะทุกคนนั่งรอให้เขาเรียกนะคะ เดี๋ยวจะเอาแผลที่หน้าผากน้องให้ดู
Åh.
ด้วยความที่อิจฉาแม่ พี่ชายเห็นแม่เล่นกับน้อง
Ja.
ก็อิจฉากันก็อยากจะมาเล่นด้วยทีเนี้ยก็กระโดดไปกระโดดมาก็กระโดดล้มใส่น้องก็ฟันเฉาะหน้าผากน้อง เนี่ย เป็นแผลเลือดไหลไม่หยุดเลยตัดสินใจโทรหาหมอ ก็จนได้มาที่โรงพยาบาลตอนเนี้ย ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวมันจะเป็นแผลเป็นแล้วมันจะดูไม่หล่อ กลางหน้าผากเลย
Hov. Ja, hvad er det for nogen?
หมอเอากาว หมอเอากาวทาให้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็พลาสเตอร์แปะ
Du vil ned?
เรียบร้อยแล้ว กลับบ้านค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอากาว หยอดหน้าผากแล้วก็พลาสเตอร์แปะ แล้วก็กลับบ้านมาดูอาการ ถ้าเกิดว่าน้องมีเป็น
Far pakke den op til dig.
รอยแดงมีไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฟันเฉาะฟันมันมีแบคทีเรียไงลูก ทุกคน หมอเขาเลยว่าก็ต้องคอยสังเกตดู ถ้าน้องมีอาการพวกนี้ก็ให้โทรติดต่อหาหมอประจำตัวทันที ได้ตุ๊กตากลับมาด้วย
Værsgo.
หมอเขาให้มา
Ja, tillykke.
<laughs> พลาสเตอร์แปะหน้าผากติดไว้ห้าวัน ห้ามโดนน้ำ ห้ามอะไรทั้งสิ้นต้องแห้ง
Ja.
อืม กลับบ้านได้ กลับบ้านแล้วครับ ทุกคนกลับบ้านแล้วครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว เดินมาเจอภาพนี้ โอ้พี่ๆพากันหลับแล้ว